ในผ่านบินกันในผ่านโลเห็ดยากมือน,นี่ <c oughs> บ่พามาแต่นำห้อยบางกันนี่เฮงตัวกานเหลืองนำห้อยกระปังรหัสมาเฮาบ่พามาชิาา <c oughs> <c oughs> บุอากาแฟมีงแดงช้ำสิเก้าเล่นเหมือนเล่งเท่าโอเคเนาะคน,นมนีม้านมันสินมูปานี่ไง <c oughs> ตัวท็อปเฮา <c oughs> มีม้าน,นี้ด้เบือบ่จะเป็นตน้องยิงนะเนาะใส่เดี๋ยวพรนี่แหละ นี่ก so ็แต so ่ว่าพอสัมเคงสัมค้านี่ขันไปบ่ท่านมันกินเบิดเห็นตังว่าเอาได้มาถิมงานโคตรถือปืนเลาะแผ่นนี่ถิมงานนี่ถือปืนโชว์ชื่ออย่าขึ้นอย่าได้ยิงมือปืนตัวนี้ยิงเลยพระจักจะถือบ่ถือบ่จัก ເອຈເຮັດລົດຜູ້ນີ້ຫັ້ຂົາມາຕນ້ຳຮານ້ຳຮນລືອງ1ຍນຊາຍແດຄືດ້ຊດຈນອ